ยางลงมาได้แล้วกว่า
ตาปีอับมันนี่อะไรอยู่นี่เนาะ ยังอยู่ ทำไร
เนี่ยตอนแรกมันลงมาเห็นปลาเหลี่ยม เอามาหนึ่งพอดี
เออ
โอ้ยลอยแต่เมื่อยลอยแต่เมื่อยเลย
มันบ่อยู่เลย
สับปลามาสับปลาสับปลา เขามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิตั้งกล้องมาก่อนนี่
ลอยไปเลย
บรรยากาศอยู่ทง ที่คานเว้าหลายละเว้าหลายก็เมื่อยเว้ย
ปลาอะไรไม่รู้
วิดีโอนั้น1 วินาที2 วินาที โอ้ขอท่าด้วยบ่เมื่อยเว้ย กูมันหน่อย
ไปกินเขาด้วย
ถ้ากูแง่นะเรียบร้อย
จะมี
หันไปกันนะ
เดี๋ยว
เขาเดียวกัน ตัวน้ำใต้ด้วย
เอาไหนนั่นละต้น
บกแล้วด้วยอ่ะ
ต้องพอแล้ว
ปลาบอนเต็มอยู่อ่ะ ปลาเข็งหน่อยยังหลายอ่ะ
มันไหลลงไปวะ มันแตกมันไหลลงมาคืนหมด
ฟ้าเร็วโหด
เอาหมด เนี่ย
ไปสมุด
สาขึ้นปุ่นแล้วสาขึ้นปุ่น
เอามาคืนเลย
น้อง สาขึ้นปุ่น
ได้แล้ว บ่วงอยู่ปั๊มบ่วง ทั้งสีดิ กูร้องไก่วะเนาะ
เอ้าเพื่อนผมใส่
คือเรื่องเนาะ อย่า
ปลาไฟผมปิดผมเคยซับปลาก่อนผมเคยซับปลาเด็กหวยมาเท่า
บ่เป็น เมื่อสีซักหวยเนาะ ถ้าซักหวยโอ้ย กูลงมาขึ้นมาเอาหมด เอาอาจารย์บ่ได้
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเครื่องน้ำมันซึมอยู่
ซึมหมูขึ้นหมดละ ใส่แค่นั้น บ่เจ๋ง
เปิดปุ่มนู่น ปุ่ม
น้ำมันไหลไปวะ
อะไรตัว
จะไปยืนบังกล้องทำไม
ไหน
บ้าเขาถ่ายตูดอยู่
น้ำบ่ไหล น้ำบ่ไหลไปเลยตัว ไปคุณเอากลางนะเจ้าเขาสิดา
โอ้โหหรือเกี่ยวเลย
เอาน้ำนะ
คุณพระเจ้าหมูหรือเกี่ยว
โอ้เกี่ยวเลย
ไปไหน
ไฟแตกอยู่นี่
แล้วก็ไอ้บอลก็หายไปออกไป
มันบ่ดันไหลอยู่เนาะ ป้าบอก
นี่มันต้องนี้ก็นึงตั้งเขาหน้าเขาหนึ่ง
สร้างเมื่อยดิ ไปป่าดิ
โอ้เห็นแล้วหนึ่ง
นี่นั่นละ
ขอเธอจะไม้ไผ่ไปเลยเชื่อนั่น ไผ่ก็ดำมา
โอ้ ตั้งแต่เมื่อไรมึงเห็นกูเก่าอ่ะ
เอาไป เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน โยมเปลี่ยน โยมออกไงเดียวก็ได้เต็มเลย
เราเชื่อกับมุกกันเลย
ละจิบเถือ ไอ้ปลาเข็งมันเรียนมันกำลังถูงั้นออกไปในหัวแล้วนี่อยู่
บ่ยังเลย
ถ้าเพื่อนขับมาหัวมันพูดออกมา
โอ้โหบอกว่านั่งปรุงหรือไม่
แม่ละพี่หางมันเรียน เรื่องอะไร
เดี๋ยวกิน
ผมไม่ได้เอาเชือกมานะ เสือกันไหนเนี่ย เฮ้ยเสื้อแดงอ่ะ
โอ้ย
บ่าต้องใส่ย่างรถกระดอก
เอาวางไว้ทั้งโต๊ะก่อนเสื้อสีแดงอ่ะ
ต้องใส่ย่างรถกระดู
ตัดไปแล้ว
นี่ดิ
ย่างรถเอง
ไม่จะเอามาพักมัดอันนั้นดิ
บ่อยู่หรือที่ต้องใส่ย่างรถ พอตายจะสิผมไม่ จะใส่กระมัง จะเป็นน้ำแม่ด้วย
ร้อยเต็มพออยู่พี่น้อง
จะเป็นน้ำแม่จะให้
แม่นบ่แม่น
แม่น
ยังได้ผลมา แม่นี่นะกูรู้อยู่ดิ
อู้ลอยนี่ว่าดูหลายดูหลายเต็มอยู่นี่
ลุยลาย
อีดีเนาะ
ลุยลายลุยลาย
ลุยลาย
นี่เนี่ยมาเลย
อะไรคือลุยลาย
ซับซับซับนี่ซับซับซับ
ลุย
หมดตัวกันน้ำ
อะไรคือลุยลาย
ไอ้พูนกันน้ำไอ้พูน
ลุยลาย
เฮ้ย
แม่นงั้นคือ
ขนาดแล้วบอกขี้ตุ่มเนื้อ
เห็นบ่ นี่เด้เล่นรวยหลายเต็มอยู่พี่น้อง บุบัดบุบัดจังนั่นเดือด
อยู่กึก
ลุยลายลุยลายแง่มาบังกัน
บุหลายแห้งแห้งปันตรงตะขอตั้มนะ
ครับสมมติที่แรกออกมาวะ
เนี่ยละเนาะ
ทำเด็ดแล้ว
ปลาเข็งราคาโล2 ล้านตู้
เก็บจับดิ เก็บจับดิ เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
ปลาเข็งปลาเข็งเฮ้ยปลาเข็งเหมือนตัว
นี่ใส่กัน
พี่ลังเอาไม้ออกก่อน
วางยากันเอง
นี่เรียบมาแล้วนี่
รุดแล้วบ้าง
มาเลย
ไม่รู้เลยที่จัด
พี่ลัง แง่มาทั่วโอ้ย แง่แย่
อ้าว
มันแน่บ่เห็นตัวเลย
มันมาถึงเลยคือ
บ่ถึงสัน
บ่ถึงครึ่งเดียวเอง
ไม่มันสั่น
ครึ่งเดียวเองจ้ะ นั่นบูบวาบมาแล้ว ตาสนิว โอ้ปะเข็งจะมาเลย
บ่เด้อบ่นี่กูบ่งานบ่ได้ก็ซาเด้อ
โอ้ปะเข็ง โอ้โอ้
ยังล่ะ ยังคือบ่
นี่
เฮ้อ
อยู่นี่นี่ตะคอโว้ยเว้ยเอาไปคืนเดี๋ยว
อ้าว มาแล้วมาแล้ว เอามา
ยังไม่อีก
อย่ามาอย่ามา
แย่มาอีกแย่มาอีก
ดอกป้าอย่างนี้
แย่มาอีกแย่มาอีก
ผมก็มันดูดขี้ต้มเลยคือต้นนั้นไหมน้องพอนั่นไหม
ดูตัวนี้พอดูที่ต้มนี่หน่อย
เออเห็นบ่เอาดูตั้งแต่เนี่ยอาจารย์
ต้มหลาย
แย่มาอีก
ยังไม่อีก
เออ
แย่อีกดันไปเลย เรียกว่าตะคอดูที่ต้มมานี่
เสียงไม่ได้เสียงโทรศัพท์ไม่เสียงอย่างวะ
ลากออกไปใหม่แล้วดันมา
เสียงคือเสียงโทรศัพท์
ตัวนึงเนาะ
ตัดหัวถอด เอ๊ะยังบ่เห็นแย่มา
อ้าวคือเป็นเหยียบติ
แย่ไปแล้วนี่
เอาออกไปแล้วก็แย่มาใหม่แม่แบบ
เอาออกศูนย์เลยพี่ลัง
อ๋อ ดึงไปไหมไปแล้วก็อันนี้
เอาออกหมดเลย
เอาไปสู้หลักกันแย่มาใหม่แม่
ปลามันไอ้
ปลามันศูนย์
นี่ว่าป้ามันจีตุ่ม
มันบ่ดูในขี้ต้องไตได้ปลา
ดิ
เออมันดีด้วย
มันนี่มันโดนดินส่วนไป
นี่ปลากระเดิน เร็วๆน้ำแตก
แต่คือดึงหัวสาเดี๋ยวไปอย่างนี้นะหวานย้อมมาเบิ่ง
เออมันแล้วมา มันต้องใส่อย่างในหลุดหมัดเด้มันบ่อยู่เลย ใส่อันนี้มัน เอาประคอนน่ะเอา
พอก่อนนะ อย่าไปกินหรอกข้าว
มันจะออกบ่ ไม่ไฟยังบอดมันสูอะไรอยู่น่ะ ไม่ไฟยังบอดด้ามไม่ไฟนั่น
เห็นป้าแรกเขาจะเสียป้าหายจะไปตอนไหน เออยังวะปูสามบ่วะ
มันบ่อยู่
เสียงโทรศัพท์เลย
อะไรกัน บนในน้ำไหลเข้ามาอีกบ่ดีกว่า
ไม่ก็สั่นเนาะ
ไม่มันสั่นโพด
ตัวนี้บ่วะ
นี่ละ
นี่นะนี่ต้นนี้ เอาย้อนแย่งมั้ง นี่ แข็งมาแข็ง
นี่ป้าบลอยหัวตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่เลย
เออกะลาป้ามลอยอยู่เบิ่งพี่น้องอู้เก่งตัวนี้ใหญ่อยู่
<laughs>
แย่ไปแล้วเด้อเอ้ยมัน มันนั่นน่ะ เนี่ยต้องผืนล้างเลย มันอาจจะรุดอยู่ข้างใต้เนาะคือทอดอะไรไหมน้องเนาะ
น้ำมันหลายโอ้ตัวมันหลาย
มันบ่แม่นที่ตัวมันคือคอน่ะ ต้องไปวัดต้นหัว โรแมนเสือกมัดอันนี้ ต้องเป็นยังได้รถ บ่มีมา เอามาเนี่ยเลยเนาะเรื่องเลยนะ ขนาดเดินหายังบ่มีเลยไปเอาจะไปรัดสาย
โอ้ปลาลอยติด
สายท่อน่ะ
ปลาคอเลยนี่ นี่ปลาคอให้หลัง
เฮ้ย
นี่เหรอ
น้องจุ๊บพูดถึงดอกรุดอะเอาพูดถึงดอกพูดเด้อ
ปลาคอนี่
โอ้คนน้อยเต็มเลย
ที่หอดกูเหรอนี่
อันนี้ใหม่อันนั้นก็มัดต่อกันดีเลย
โอ้ยหมัดมือพอ โอ้ย บ่กูซาข่อย
นั่นออกมาเร็วนั่นเขาไม่เกิดด้วย
โอ้ยังไง ตามประกาศ บ่รอด แต่
โอ้สมุนนะ
มันแล้วทุนเอาไปนะ มันแล้วทุนเอาไปล่ะ
อี
โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง
มันออกไปทางคุณเบิด
มันสดออกไปสวนตัวหลาย น้ำมันแข็ง แสดงว่าสีตัวมันอยู่เครื่องทอมันน่าจะรุดคือตัวนั้นเนาะ
เฮ้ย ซานะ
มันน่าจะคือตัวนั้นไหม
นี่มันเห็นอยู่มองตรง
น้ำมันไหลซึมมาแห้ง
น้ำฟังคุณมันขึ้นเรือไหลฟังมันคือบอก
น้ำมันไหลมา โอ้แสดงว่ามีหลาย
ตัวเขาไปตัวขึ้นจ้อย
อยู่นี่แล้วว่ามันเขา อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว นี่ดิ ตัวใหญ่อยู่ว่ะ ฮะตัวใหญ่อยู่
โอ้บักใหญ่วะตัวนี้
อ๋อ ใหญ่อยู่ตัวนี้โอ้ตัวใหญ่เว้ย มาใหญ่อยู่ตัวนี้ใครอยู่พี่น้องใครอยู่ โอ้พอเดียวพ่อ ยังอยู่วัน กางเกงจะใส่หมัน
กางเกงจะตายอีกแล้ว
เสียเรื่องเก่งได้ยิน
เสือเก่ง
พูดได้กลับถึงหาอะไรไปล่ะ
เอาไปใส่เองกัน
เอาไปปลดปากกับปลดเอาเด้อ เดี๋ยวเอา
โอ้ปลาเข็งทาเกลือปีงยังเสียบได้นี่
ตัวอย่างเนาะ
ตัวนี้อ้วนดีวะ
ครับผม คออ้วนนะไข่เต็มท้องคือมันคอกัน
วานมุมไม่ได้จวดจวดจวดไข่แล้วตัวนั้นเป่ง
ไข่ ว่าไม่จะใส่งามๆเนี่ย
ไข่เบิดละนี่ ตัวนี้ไข่
ต้นแล้วท้องแห้งๆอ่ะเออ
อันนี้ นี่ตัวนี้ไข่อันนี้สีไข่กันเป็นแบบนี้อันนี้บ่ไข่ดอกนี่ตัวผู้
ปลาใส่งามอยู่ เป็นตัวดีๆนะ
หลังไปหลังไปหลัง
เฮ้ย
จกดากอยู่
เออ
จะมาหาอันนั้นรักสายแล้วจกดาก
ป้าใส่มาไปเอามาแต่บ้านสี่เหลี่ยมพูน
ยกดากขาวๆอยู่
ว่ามาข้องไงบ้านสี่เหลี่ยมเลยนี่ ว่าหาเพื่อนเอาว่าหันกับป้าทาตุ้ม อันนี้ป้าบ้านสี่เหลี่ยมมันนี่ เอาไปบ้านสี่เหลี่ยมบ้านสี่เหลี่ยม
อย่าเด้อ จกดากอยู่ มันนี่มานอยู่เด้ขี่กังถุง
ขี่ได้หน้าเขาดิ
ที่หน้าเอาอีกเลย
เออแม่นเลย
พี่นาบ่ได้เขาดอกพี่นา
ขอใต้เพื่อนเนาะ
ไปหมด
บ้างามหน้ามาเกา
อ๋อเดี๋ยว ที่จังหวัดไหน
โอ้ย
เดี๋ยว
ใจ
โอ้ยอย่าเพิ่ง
อันนี้เซียนหรั่งครับเซียนหรั่ง
เฮ้ย
<laughs>
เอ้ยมันก็ต้องป้าแล้วนี่ เดี๋ยวฝรั่ง
เออคือมันเหม็นว่ะโอ้ยปลาตะโคก
โอ้สวมเลย
มันเอาตัวนั้นมันเอาตัวนี้ละไปนี่ ไปสอนปลาเข็งบ่เข้าประตู โอ้ยว่า
ยังลึกไม่ตาเขาจะนาย
อ่ะเด้อ ปลาบาดสี่เหลี่ยมคือตัวใหญ่ตัวงามแต่ว่า ว้าย เพี้ย เพี้ยเพี้ย ว้าย
บอล
อืม
พี่ เกือบ2 โลโล8 มันโล8
เออ รูปแปด ถ้าใส่ ปิ่งปลาเข็งเนาะสนใจปลาเข็งปิ่งถ้าเกลือเนาะ น้ำมนต์ น้ำมนต์ไปสาบน้ำให้เบิ่งในโลกบุญพูนไปสาบน้ำเร็ว โอ้ไปสาบน้ำวะ สาบน้ำเร็วเร็ว ลูกพี่มึงเปิดน้ำมึงสาบน้ำดิจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
แต่ตัวนี้ปลาคอ